โอ้โหสดชื่นยามเช้าฮะนะ กับบรรยากาศ สวนดอกไม้นะมุมกาแฟของน้าเล็กวันนี้ เป็นดอกบานชื่นฮะ กำลังเริ่มออกดอกกันแล้วฮะชุดแรก เนี่ย สวยๆงามๆกันแบบนี้เลย สวัสดีครับเช้าวันพุธนะ ก็บรรยากาศสบายๆกับน้าเล็กครับ นั่งจิบกาแฟที่ ริมสวนนะ บรรยากาศดีฮะเช้านี้ สิบ เอ่อ ยี่สิบสามองศานะ ก็ถือว่าอากาศอุ่นนะ ไม่ถึงกับ หนาวนะถือว่า อยู่ในระหว่างอบอุ่นกับเย็นสบายนะ เนี่ย สัตหีบเราก็ จะหนาวหนาวไม่นานนะ อากาศเย็นก็ไม่กี่วัน ทีนี้เย็นลงไปถึงยี่สิบองศา แต่ว่าก็ แค่วันสองวันแค่นั้นแหละ ไม่เหมือนที่อื่นนะที่นี่ หนาวเย็นแค่ไม่กี่วันแค่นั้นแหละสองสามวันก็ถือว่าเยอะแล้ว อากาศเปลี่ยนฮะช่วงนี้ เราได้ข่าวว่ามี พายุเข้าด้วยนะ พายุปาบึก เข้าไป แต่ไม่รู้ว่า จะมีฝนตกจริงหรือเปล่านะเขาบอกว่าทาง ภาค แถวนี้ก็คือตะวันออกนะ โซนของ ระยอง แถวระยองจันทร์ตราดเนี่ยเขาบอกจะมีฝน ก็รอลุ้นอยู่ฮะว่าฝนจะตกไหม อากาศนั้นเปลี่ยนเร็วมากเพราะนั้น อย่าลืมฮะดูแลสุขภาพกันด้วยนะอย่าอย่าประมาทฮะนะ สำหรับคลิปนี้นะเลยก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ